แถวบ้านนั้นเป็นคนอีสานแล้วก็ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่เมืองพิษณุโลก
อย่างนั้น
แล้วก็จัดกฐินแบบเนี้ยคล้ายๆโยมเลย
โอ้สวยสดงดงามเลย
แบบนี้เลยทำให้นึกถึงและครั้งนี้ครั้งที่สอง25 ปีได้เทศแบบเนี้ย
ครับ
เทศในบ้านส่วนใหญ่จะเทศกฐินแต่ในวัดอย่างเดียว
อย่างนั้นเชียว
กฐินเนี่ย เป็นเรื่องของไม้
ไม้อะไรเล่า
ไม้สะดึง
โอ้ไม้สะดึง
ย่ารู้จักไม้สะดึงไหมย่า สะดึงก็คือ ไอ้ไม้ที่สปักหน้าอกนักเรียนน่ะไอ้กลมๆอ่ะแม่ ขึงอ่ะไม้สะดึงไม้ที่ขึง แต่สมัยก่อนเป็นขึงเป็นสี่เหลี่ยมเพื่อจะทำเป็นจีวร
อือฮึ
ทำเป็นจีวรแม่ ที่มาของเรื่องไม้สะดึงหรือไม้กฐินเนี่ยมีพระภิกษุ30 รูปแม่
เป็นยังไง
นู่น เป็นชาวเมืองปาถา
ก็เมืองปาถา
นู่นเดินทาง สมัยก่อนเนี่ย
อ่าฮะ
พระเดินทางกันไม่ได้ใช้รถแบบนี้เนี่ยเดินไปทั่วบ้านทั่วเมือง
อ๋อ
ปรากฏว่าเดินไปแล้ว
เป็นยังไง
ไปเหยียบข้าวกาเขาหมดเลยพืชสวนไร่นาเหยียบหมดเลย
โอ้หมด โอ้อดเลยโยม
มีคนไปฟ้องพระพุทธเจ้า
เป็นยังไงเล่า
พระองค์
ฮะ
สาวกของพระองค์เนี่ย
อืม
ไม่มีวันหยุดพักบ้างเลยไง
อืม
เดินกันตลอดเลย
เออ
เหยียบข้าวเหยียบข้าวพืชสวนไร่นาหมด
ฉันจะได้ราคาสักหน่อยไม่ได้เลย
ไปฟ้องพระเจ้าพระเจ้าบอกเอาอย่างนี้
เป็นยังไง
ต่อไปนี้หน้าฝน เข้าพรรษา หน้าฝน เราจะให้ พระสาวกของเราเนี่ย หยุดจำพรรษา ไม่ให้เดินทางไปไหนจะได้ไม่ไปเหยียบข้าวกล้าของพวกญาติโยมทั้งหลาย
อ๋อ
เลยสั่งเป็นวินัยว่าต่อไปนี้
เป็นยังไง
จะให้เข้าพรรษาในหน้าฝนใน3 เดือนนะ
อ๋อ3 เดือนด้วยกัน
อย่าไปเที่ยวเดินเดี๋ยวจะไปเหยียบพืชไร่พืชสวนของชาวบ้านเขาเพราะมันเป็นหน้าฝน
ครับ
ตกลงได้แบบนั้นพระ30 รูปมาจากเมืองสาเกต เมืองปาถาเลยเดินทางมาเมืองสาเกต จะไปเฝ้าพระเจ้านู้นที่เมืองสาวัตถี
อือฮึ
เดินทางมาถึงตรงนี้ จากตรงนี้เมืองปาถาเดินทางมาถึงเมืองสาเกตนู่นพระพุทธเจ้าอยู่ตรงนู้น เข้าพรรษาพอดีเลยต้องหยุดอยู่ตรงนี้
อ๋อ
หยุดอยู่ตรงนี้ไปไม่ได้ ออกพรรษาก็เลยเดินทางไปเฝ้าพระเจ้าโอ้โห
เป็นยังไงล่ะ
พอพระพุทธเจ้าเห็นสาวกหรือว่าลูกศิษย์ของพระองค์แค่นั้น
เออ
ใจหายเลย
หายยังไงเล่า
สบงก็ขาด จีวรก็ขาด
โอ้โห
เปียกชุ่มไปหมดเลย
เปื้อนหมด
พระองค์ก็เลยบอก ต่อไปนี้ เราจะให้เธอทำการ ผ้ากฐินกันขึ้นมา
โอ้กฐิน
ทำผ้าขึ้นมาหนึ่งผืนแล้วทำพิธีการให้พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งขึ้นมา
ครับ
ยกให้เขารูปนั้น
อ๋ออย่างนั้น
กำหนดเป็นวินัยบัญญัติขึ้นมาตั้งแต่นั้นเลย
อ๋อบัญญัติเลย
นี่เมื่อกี้เล่าแบบคร่าวๆเล่าแบบนี้
อ่ะฮะ
เป็นธรรมดา
อ่ะฮะ
เราต้องเล่าแบบเป็นเสียงแหล่เสียงร้องดู
เอาโคสัปปมานิกา
เมื่อกี้เล่าให้ฟังเดี๋ยวถ้าเกิดร้องแหล่อย่างเดียวเดี๋ยวโยมฟังไม่ทัน
อย่างนั้นเชียว
เนี่ยเรื่องราวเป็นมาอย่างไงลองฟังดู
เอาฟังกันเลย
กฐินเป็นมาอย่างไง จะคอยยกเรื่องเบื้องล่าง เมื่อครั้งข่าว บุญ กฐิน นั้นเล่า มากล่าวขาน ต้น กำเนิดกฐินนี้ มีมานาน ตั้งแต่ครั้ง พุทธกาลน 2,000 กว่า ปี
ฟังเรื่องราวการบุญกฐินเป็นมากันอย่างไร
ในสมัยพุทธกาล นานนักนา เน เอ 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 นี่ในสมัยพุทธกาล นานนักนาจะสาทก ยกมา เพื่อกล่าวขานครั้งหนึ่งพระสัมมา สัมโพธิญาณ ทรงประทับ อยู่สถานยังท่านี้
อยู่ในแคว้นโกศล อันยิ่งใหญ่ ตั้งอยู่ในพารา กรุงสาวัตถี ตรัสรู้สูงสุด สู่ความดี อยู่ในถิ่นแห่งนี้มาช้านาน
และมีเรื่องราวในคัมภีร์ วินัยปิฎก จะ สาธก ยกขอ มากล่าวขานครั้งหนึ่ง พระภิกษุเอ๋ยผู้เรื่องยาน นี่ประมาณ30 รูปดันดล มา
เป็นสาวกพระสัมมาพระพุทธเจ้า เอ เป็นสาวกพระสัมมา สัมพุทธเจ้าพระภิกษุเป็นชาวเมืองปาทา เธอทุนดง เขาวัดมุ่งนามาเพื่อเข้าเฝ้าพระศาสดา นักธานี
ครั้นเดินทางมาถึง เมืองสาเกต เดินทางนี่มาถึง เมืองสาเกตก็สุดเขตไกลมากจากสาวัตถีตั้ง6 โยชน์วันเข้าพรรษา ถึงพอดี จำต้องหยุดอยู่ที่นี่ ตามพระวินัย
ขณะจำพรรษาก็ร้อนลม เอ้ย เอ้ย ขณะจำพรรษา ก็ร้อนลม อยากกระดม ดันเดินสู่จุดหมายครบ3 เดือนออกพรรษา จึงรีบไป เข้าเฝ้าพระภูวนัย อีกสักครา
พระพิรุณและโปรยสายก็ปลายช้ำละฝนก็พรำละวันคืนละให้เหน็บหนาวต้องลุยฝนโคลนตม บนทางยาวกว่าจะได้เข้าเฝ้า พระภูวนัย
พุทธองค์ทรงปฏิสันทานกล่าวถึงเรื่องราวการเดินทาง จำพรรษา ภิกษุต่างบอกเล่า ความเป็นมาความลำบากนั้นนา ทุกประกา
ครั้นองค์พระสัมมา
ร
สัมพุทธเจ้า ฟังสาวกบอกเล่า กล่าวคำขอาและทรงใช้เหตุและผลและ วิจารณญาณและจึงกล่าวขานพุทธา นุญาตไป
ให้ภิกษุอยู่จำว่าพรรษาครบเวลา แล้วกลานกฐินได้ พุทธองค์ทรงกำหนดแน่พระวินัย ก็จะได้อานิสงส์ห้าประกา
พระปราศจากผ้าไตร
ร
จีวรได้ เมื่อต้องไป พำนัก นี่ต่างสถานและจะไปไหนมาไหน ในทุกกาลและไม่ ต้องบอกกล่าวท่านและไม่เป็นอะไร
ฉัน กัน โพดได้ไม่อาบัติขอบัญญัติพุทธองค์ ได้กล่าวไว้ เก็บดิเลกจีวรได้ตามใจ ผ้ากฐินทอดไว้ ในพนา
นี่จีว รนั้นเกิดขึ้น ในที่นั้นล้วนแต่เป็นของพวกท่าน ทั้งนั้นละนะ ขยายเขตที่วรการ เนิ่นนานมา กลางเดือนสี่ตามตำรา พระวินัย
ก็กำเนิดเรื่องราวของชาวพุทธ เนี่ย โอ้ ก่อกำเนิดเรื่องราวของชาวพุทธพระศาสดาทรงสดบัญญัติไว้เมืองพุทธของเรา คือชาวไทยทอดกฐินสืบไป ประเพณี
แหลมหนึ่งค่ำเดือน11เลิกดีนัก บุญกฐินเริ่มจาก ในวันนี้ ขึ้น15ค่ำเดือน12เวลาดี บุญกฐินเริ่มตั้งแต่ แรมหนึ่งค่ำเดือน11วันออกพรรษานั่นเองวันตักบาตรเทโว
อย่างนั้น ครับผม
สุดท้ายที่ถึงวันเดือน12ขึ้น15ค่ำวันลอยกระทง
อ่าฮะ
1 เดือน
ครับ
ใครจะได้บุญใหญ่ได้บุญน้อยอยู่ที่1 เดือนนี้
อ้อน1 เดือนเท่านั้น
พอหมดลอยกระทงแล้วเป็นอันว่าจบสิ้นบุญกฐินบุญใหญ่
เอาสต็อปไว้เลย
เพราะฉะนั้น ใครมาร่วมทอดกฐินกับญาติโยมวันนี้และพรุ่งนี้
ครับ
จะได้บุญใหญ่อย่างแน่นอน
อย่างนั้น
บุญกฐินจบที่วันลอยกระทงเท่านั้น
อ๋อ
แหลมหนึ่งข้ามเดือน11เนี่ยเลิกดีนักบุญกฐินเริ่มจากในวันนี้ ขึ้น15ค่ำเดือน12เวลาดี ก่อนหรือหลังช่วงนี้ ไม่มีเลย
จบสาทกเบื้องหลัง เมื่อครั้งเก่าถึงเรื่องราวบุญกฐิน มาทะเล ร่วมสร้างบุญคุมตัวอย่ากลัวเลย อย่าละเลยประเพณีมีมานา
มีพระศาสนามิ่งควัน
น
อันสูงสุดและให้ชาวพุทธและประจักษ์เป็นหลักฐานร่วมสร้างบุญและทั่วถิ่นและ กฐินและณทาน
นำให้ทาน สู่สวรรค์ วิมาน
สาธุสาธุสาธุ บุญกฐินบุญใหญ่ใน5บุญสามารถอธิษฐานได้สมความปรารถนา